สวัสดีครับ วันนี้ร้านวิถีเกษตร เอารถไถมา ทำรุ่นให้กับลูกค้าครับผม แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ครับ ล้อร้อยหกสิบ กับล้อหลังสองเมตรสิบครับผม แล้วก็ผานทำรุ่นมันครับ โอ้ยาเขา นี่ครับรกไม่รกครับ โหดจัดครับ หญ้าหวายด้วยครับ ตายยากมากหญ้านี่ หญ้าแกเยอะมากเลยครับไม่งั้นแก คงไม่เรียกรถไถมาไถครับผม หญ้าหนาเปี้ยครับเอาไม่อยู่ครับ ล้อ ล้อนี่ก็สี่หมื่น สามพันห้าร้อยครับผมเมตรหกสิบกับสองเมตรสิบ ส่วนผานนี่ สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อยครับผม ถ้าใครเอาทั้งคู่ก็มีส่วนลดให้ครับผม รถไถล้อสูงนี่ เวลาไถนี่ก็ ตั้งผานครับผม ดีไม่ดีก็อยู่ก็ตั้งผานครับ อันนี้ไถแบบ ยกดินขึ้นครับผมยกดินขึ้นเข้าหาต้นมันครับผม นี่ครับ สองใบหน้า ใบนี้แล้วก็ใบนี้ก็คือสาดดินขึ้นมาไว้ร่องกลางครับผม มีสองใบครับ ใบนี้ก็สับหญ้าครับผมใบนี้ก็สาดดินขึ้นมาครับ ส่วนสองใบหลังครับหนึ่ง สองนี่ครับผม ก็แหวกดินขึ้นร่องข้างๆครับผม สับหญ้า ยกดินขึ้น ครับผม แล้วก็มีถังปุ๋ยด้วยครับ ถังปุ๋ยก็เป็น แบบมอเตอร์ครับผม ปุ๋ยออกทั้งหมดสี่ทางครับแต่ละขาเลยครับ แล้วก็นี่ตัวนี้เป็นตัวกล่องมอเตอร์ครับ ตัวตัวมอเตอร์ครับแล้วก็จะมีกล่องเชื่อมไปแล้วก็เชื่อม สายพ่วงไปกับหม้อแบตครับผม แล้วก็มีกล่องไว้ ให้เราควบคุมครับร้อยระดับครับผม เปิดปิด นะครับเปิดแล้วปิดตั้งไว้แล้วแล้วก็สามารถเปิดปิดได้ครับผมเวลาเราไปถึงหัวไร่ครับผมเราอยากหยุดปุ๋ย พอเวลาเราวิ่งเราก็กดเปิดทันทีครับผม ดูถังปุ๋ยครับ แปลงนี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยครับ ครับ ใส่ได้เกือบสองลูกเลยครับ ปุ๋ยตันอะไรเราก็แย่ตรงนี้ได้ครับผมถ้าปุ๋ยตันนี่ครับ มองระดับก็มีครับผมนี่ครับ มองระดับปุ๋ย แล้วก็ที่สำคัญนะครับผม ขับรถไถล้อสูงถ้าไม่มีสิ่งนี้นี่ เล่นกองเล่นตัวรถเล่นยางขาดหมดครับ คือตัวกันเลี้ยวครับผม ตัวกันเลี้ยวของร้านเรา นี่ครับ มีตัวค้ำไว้ด้านล่างกันตัวกันเลี้ยวบิดด้วยครับผม ใช้งานได้อย่างดีครับนี่ตัวนี้ จุดนี้ จะเบียดตรงนี้ครับผมเห็นรอยเห็นรอยที่มัน เวลาเราหักเลี้ยวไหมครับผมแล้วเราก็มีจุดนี้อย่างดีครับใครสนใจก็สั่งซื้อได้ครับผม ตัวกันเลี้ยว ถ้าใครซื้อล้อเราก็แถมครับผม แล้วก็ บางคนใช้ล้อสูง บอกว่าหลังคามันแตกครับผมก็ หาซื้อค้ำมาใส่มาใส่ครับผม เพราะว่ากันหลังคาสะเทือนครับ เวลาขับก็ มันขัน น็อตตรงนี้ให้ให้แน่นครับผม เพราะว่าล้อสูงมันยางตัน ค่อนข้างจะกระแทกครับผมทำให้น็อตมันคลายครับ แต่น็อตเราก็เป็นน็อตกันคลายอยู่แล้วครับผม นี่ครับผมไถไปละ อ่ะเดี๋ยวไปไถกันต่อเลยครับผม อย่ารกๆอย่างนี้ครับผม ครับ เดี๋ยวผมพาขับรถไถเลยครับ ครับเวลากลับรถผมใส่โลครับเพราะว่า โลสาม ถ้าขับเกียร์หนึ่งมันค่อนข้างไวครับเวลากลับ แล้วล่องเขาก็ตัดแบบโหดด้วยครับ เวลาเลี้ยวก็เลี้ยวเกินไปสักล่องครับผม ให้ล้อหลังมันอยู่ตรงร่องครับ นี่จริงๆก็ไม่อยากเหยียบเบรกข้างเดียวเท่าไหร่ครับผม แต่ว่ามันจำเป็นครับผม พยายามเหยียบเบาๆครับ ใส่เกียร์หนึ่งไถครับ มันโยกโยกก็ ยกผานสักนิดครับ เพราะว่ามันเข้าดินเยอะครับ ครับดูหญ้าหวายกอนี่ครับผม แหม หญ้ายังโหด จะถอยให้แกหน่อย